สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองขอนนะครับ วัดสะปทุมบ้านหนองขอน ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังติดตั้งไฟนะครับ บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้นะครับผม เป็นอยู่ข้างหนองเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าหนองชื่อหยัง หนองขอนอยู่บ่ เพราะว่าชื่อบ้าน เขาเจ้าว่าบ้านหนองขอนนะครับ <coughs> บรรยากาศสดๆตอนนี้ขณะนี้ หกโมง หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ สถานที่กลางเวทีอาจจะคับแคบเล็กน้อยนะครับพี่น้อง อันตรายนะครับ ผู้ใดเมาเหล้าบ่ให้มาใกล้เด้อ สิตกน้ำ เดดสมอเล่เด้ น้ำเลิกอยู่นะครับพี่น้อง เป็นสระขนาดใหญ่นะครับ มีบัวนะครับ เขามาเที่ยวงานนะครับพี่น้องมื้อแลงนี้ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นงาน งานอิหยังล่ะ ผมก็บ่แน่ใจแต่ว่า งานใหญ่นะครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายเพียบ ร้านอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ปลาเป้า ปลาโป่ง บอกเลยว่าสุดยอดครับคืนนี้ครับ บ่ว่าสิเป็นรอบๆวัดแล้วก็ในวัดเต็มไปเบิดครับผมร้านค้า แต่นี่คือภายในงานนะครับ เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกนิดนึงครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่า บัตรหน้างานราคาเท่าไหร่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ มาแล้วนะครับ น้องแบมแล้วก็พี่แบงค์ <coughs>
ได้ยินบ่น่ะ บ่ต้องเข้าไปในหันก็ได้สิเขาบ่
ลิขสิทธิ์บ่น้อพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งหน้างานนะครับ นี่คือในวัดนะครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นนอกวัดนะครับ รอบๆวัด บอกเลยว่าของกินเพียบ <coughs> พูนฝั่งพูนก็มีนะครับ สไลด์ดอกสไลเดอร์ อีกฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารเต็มเลยนะครับ ร้านอุปกรณ์โทรศัพท์ครับผม
เราไม่ได้ขี่มอไซค์หรือขี่รถใหญ่ไป
อีกไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ ง้อกลับก่อน เข้าไปในวัดก่อนครับ ถ้าสิย่างไปสุดก็สิไกลโพด นี่ครับมีการ จัดตกแต่งภายในวัดนะครับ เขามาชมเขามาถ่ายรูปได้ครับพี่น้องครับ ณ วัดสะประทุม บ้านหนองขอนนะครับ <coughs> ดังแฮงแท้น้อเสียงเพลงเนาะ อืม นี่แหละครับบรรยากาศ ด้านนอก ไฟดับ คนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับพี่น้อง ผู้น้องพี่น้องผู้บ้านอยู่ไกลนะครับ ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับคืนนี้ครับ เราบ่ค่อยได้มาโซนนี้ปานใดนะครับ บุรีรัมย์ เชิญชวนพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานเราหลายๆนะครับ พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้นะครับ ที่ บ้านหนองขอน วัดสะประทุม ตำบลทองหลาง อำเภอ บ้านใหม่ชัยพก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวม ภายในงานและก็ หน้างานคืนนี้นะครับ <coughs> จั่งใดก็มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ